Hey yo, it's just another bomb track.
สวัสดีครับผมผมประมุขพมารรักในหลวงกลับมาอีกแล้วกับการรีวิว รีวิวน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านะฮะจริงๆเมื่อกี้ผมถ่ายเสร็จไปแล้ว นะฮะและแม่งไม่รู้เป็นส้นตีนอะไรโปรแกรมกูพูดไปตั้งสิบหกนาทีไอ้เหี้ยแม่งไม่มีเสียงนั่งนั่งโมโหตัวเองเนี่ยโอ้โหแล้วพูดอย่างดีเลยนะ test เรียบร้อยนะไอ้เหี้ยเสียงไม่มีไอ้หาถ่ายใหม่นั่งทำใจอยู่แป๊บนึงแล้วจะเหมือนเดิมไหมเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรนะในเมื่อ test แล้วก็บอกไปเลยนะฮะน้ำยาที่ผมวันนี้นำมารีวิวคือน้ำยายี่ห้อ Ghost นั่นเองนะครับผม รีวิวไปแล้วก็ยังอ่านไม่ออกยี Ghost Handicraft ควยอะไรสักอย่างนี่ผมขออภัยอ่านไม่ออกจริงๆนะแต่ว่าในวงการเรียกว่าน้ำยาบ้านผีนะฮะคราวนี้ปั๊บเนี่ยทางเจ้าของมานึกครึ้มมามีวันหนึ่งผมนอนๆอยู่เขาก็ทักมาบอกว่าอยากจะให้ส่งน้ำยามาให้ลองดูหน่อยนะถ้าดีก็ชมไม่ดีก็ด่าเฮียซึ่งมันตรงคอนเซ็ปต์ผมงานก็จัดให้กล้าส่งก็มาเลยนะฮะอย่างว่าผมลอง test ไปแล้วนะครับจริงๆผมเปลี่ยนสำลีตั้งสองรอบเนี่ยนะฮะคราวนี้คงไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกูจำรสได้แล้วนะครับผมผมจะ test กันในส่วนของตัว mod ตัวนี้นะฮะ ก็คือ Black Witch นะครับผมตัวนี้จะเป็นอ่าไอตัวรุ่นไอ Black Black Raven นะฮะอีกาดำอีกายักษ์นั่นแหละนะครับผมตัวนี้นะฮะลวดที่ใช้พันจะเป็นลวดในส่วนของตัวตัวหกนะฮะแล้วก็พันห้ารอบอ่าพันห้ารอบนะครับอันนี้ผมพันพันพันใกล้กันนะครับผมจะดึงกลิ่นนะฮะแล้วก็เรียกว่าใช้สำลีตะนัดนะครับนะฮะก็เป็นสำลีออร์แกนิกนะฮะได้กลิ่นที่ชัดเจนกว่านะครับผม อมที่ใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า ราวๆนี้นะผมว่ามันชัดดีนะครับเอ้า ไม่ต้องพูดมาเสียเวลาเดี๋ยวมา test อีกรอบจริงๆดูดไปพอสมควรแล้วไม่ get test ตั้งสิบหกนาทีดูดไปเอื้อเอื้อเอื้อจำกลิ่นได้แล้วนะแต่ว่าที่แน่ๆคือเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนไอ้ตัวเนี้ยนะ คือจริงๆแล้วมันยี่ห้อ Ghost นะฮะแต่ในวงการเราเรียกรู้จักในส่วนของน้ำยาบ้านผีนะฮะแม่ที่กูจะขออภัยนะ ช่วงนี้ผม <coughs> เพิ่งหยุดยาวมาห้าวันผมผมตลอนเที่ยวครับผมใส่เต็มข้อเลยนะไม่ว่าจะเหล้ายาปลาปิ้งนะโอ้โหก็อย่างอื่นก็จัดไปหลายหลุมด้วยนะผมก็แสบคอตื่นมา คือไม่สบายหนักมากน้ำมูกน้ำมูกคอคืนนี้หน้าแดงเป็นกวนอูเลยเฮียฉะนั้นปั๊บช่วงนี้ทั้งคลิปนี้คุณได้ยินเสียงเนี้ย เนี่ยเสียงฟึดฟัดอย่างเงี้ยตลอดและเสียงไอเป็นช่วงๆขออภัยที่มันรำคาญแน่ๆผมยังรำคาญตัวเองแล้วมึงจะไม่รำคาญเหรอนะครับยังไงแต่ว่าระบบการประสาทสัมผัสกลิ่นผมอาจจะไม่ดีเท่ากับปกติด้วยแต่บังเอิญผมรับปากไว้แล้วคือรับปากกับตัวเองไว้ว่าคือน้ำยาตัวนี้ส่งมา <coughs> นั่นไงส่งมาตั้งแต่ก่อนผมกลับมาแล้วนะฮะถึงมาถึงบ้านแล้วมีคนรับให้เรียบร้อยนะแล้วเราตั้งตั้งตั้งป้อมไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราเราต้องกลับมาต้องรีวิวเลยนะคนเราตั้งโฟกัสอะไรไว้ต้องทำให้ได้นะไอ้ป่วยมันไม่ใช่ข้ออ้างนะเนี่ยหน้ากูแดงตายหายก็ต้องต้องรีวิวให้ได้นะครับตัวนี้นะครับจริงๆแล้วอย่างที่ว่าแหละนะฮะว่าเป็นน้ำยายี่ห้อ Ghost เรียกว่าบ้านผีกันคอนเซ็ปต์ของเขาเหมือนกับว่าจะเอากิมมิกเหมือนเอาผีไทยผีญี่ปุ่นผีฝรั่งผีแคเมรูนผีอินเดียเฮียอะไรเงี้ยเอามาคิดให้ตรงกับในส่วนของคอนเซ็ปต์น้ำยานะไอ้ยี่ห้อดังของเขาก็คือในส่วนของตัวแม่ไม้ดำนะแมงมุมดำคือ Black Widow นั่นแหละนะฮะก็หรือว่าจะเป็นพวกไอ ที่ดังๆก็เป็นปอบ Evolution นะเขาใช้คำว่า Pop พี โอ พี Pop Evo อย่างเงี้ยฮะเป็น วานิลาคัสตาร์ดคือยี่ห้อเนี้ยจะเน้นเรื่องของขนม นะครับเออผมดูดแต่เย็นและผมจะชอบดูดผลไม้ขนมผมไม่ค่อยชอบนะเขาเลยส่งมาให้แค่สองตัวครับคือในส่วนของตัวนี้ก็คือในส่วนของไอ้ Devil Grape นะฮะหรือองุ่นปีศาจนะรสองุ่นนั่นแหละกับในส่วนอีกตัวนึงก็คือตัวยาตินะฮะนี่เขาใช้คำว่ายาตินะฉลาดนะคือเหมือนกับว่าบิ๊กฟุตไงมันปีศาจน้ำแข็งอ่ะก็ก็ใช้คำว่ายาติก็นึกภาพออกเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เป็น cooling นะฮะเดี๋ยวจริงๆผมลองไปแล้วนะแต่ผมจะดูดให้ดูอีกทีนึงนะครับเพื่อความชัวร์ของรสชาตินะจริงๆแหมคลิปนั้นอ่ะ first time น่ะดีมากเลยผมแม่งไอ้เหี้ยไม่มีเสียง เนี่ยนะน้องๆหนูๆนะดูไว้นะไอ้หาการที่ไม่ทำส้นตีนนะเตรียมพร้อมไว้ก่อนจะเป็นอย่างกูเนี่ยไอ้เหี้ย นะฮะ อืม คือดูดกี่ทีรสก็ไม่เปลี่ยน ขนาดผมไม่สบายนะผมรู้สึกว่ามันอร่อยเลยคือคือความอร่อยของไอตัว เดี๋ยวบอกก่อน ผ่านไหมอ่ะไอตัวองุ่นตัวเนี้ยผ่านอยู่แล้วเพราะหนึ่งก็คือ อ่าเอางี้ ไอองุ่นที่ดังๆที่เราดูดๆกันเนี่ยจะมีไอตัวนี้กับไอ ไอเฮียแล้วกูรีวิวเมื่อกี้แม่งก็ปาไปไหนก็ไม่รู้ไอเฮียอยู่ไหนวะนะเอาอยู่นี่นะฮะ ให้เทียบนะสองตัวนี้องุ่นทั้งคู่ไอตัวเนี้ยจะเป็นองุ่นองุ่นกันตายนะห้าสิบ มิลลิลิตร แม่งดูดเลยสองร้อยห้าสิบบาทถูกชิบหายเลยเอาไว้กันตายสองก็คือองุ่นยาวนะฮะผมว่าเอาจริงๆนะอันนี้ไม่อวยอยู่แล้วบอกคอนเซ็ปต์ผมก็คือชมก็ว่าชมเฮี้ยก็ด่าเฮี้ยไป ไอ้ตัวเนี้ยรสชาติไม่เหมือนสองตัวนี้เลย หมายความว่าอะไรคือความแตกต่างของน้ำยาไทยที่ผมลองดูดๆมา <coughs> ส่วนใหญ่เป็นน้ำยาแบบโคลน <coughs> คือมีป้อม ตั้งเป้าไว้องุ่นมันได้รสชาติประมาณนี้นะมะม่วงรสชาติประมาณนี้เออไอ้ขนมต้องรสชาติประมาณนี้มีป้อมของยี่ห้อที่มันดังๆมาแล้วมาปรับเปลี่ยนปรุงแต่งอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันไม่เป็นรสชาติที่ผมไม่เคยดูด ไม่แล้วมันเขาเรียกว่าเป็นองุ่นที่มันไม่ซ้ำใครอ่ะไอ้เหี้ยถือว่าถือว่าใช้ได้คือ คือคนคิดบอกว่าเขาคิดถี่ถ้วนมากนะฮะนะไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ไอ้ไอ้เรื่องฉลาดเฉลยอะไรก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผมบอกว่ามันก็กลบเป็นรูปควันมันก็ก็ชัดเจนดีนะฮะแต่จริงๆแล้วในรูปแบบของตัวองุ่นรสชาติตัวนี้ผมว่ามันไม่ซ้ำใครเดี๋ยวนะขอขอ test อีกที เพื่อความชัวร์ ความเย็นผ่านอยู่แล้วเพราะว่าไอ้ตัวเย็นตัวเนี้ยมันเหมือนกับเป็นแฟนต้าใส่น้ำแข็งน้ำแข็งมันละลายอ่ะแต่ว่าไอ้รสชาติขององุ่นนะชัดมากชัดเพี้ยเลยนะชัดปีเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าความเย็นถือว่าโอเคแต่ที่ผมชอบอีกตัวนึงคือตัวยาติดตัว cooling ครับผมมี cooling เยอะครับของหลายยี่ห้อของฝรั่งของไทยใช้หมด ไอ้ตัวเนี้ยเป็นเป็นเป็น cooling ที่ดีมากผมลองผสมกับในส่วนของตัวองุ่นองุ่นยาตัวนี้แล้วนะผมใส่ไปประมาณสิบหยดนะฮะบังเอิญเพิ่งใส่ไปยังยังไม่ได้ลองเดี๋ยวจะ test ตัวนี้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นเช่นลายนะหมูหรือหมานะฮะ เอาละได้เรื่อง โอ้ยไอไอ้เหี้ยจะรอดไหมเนี่ยลอง test ดิ สิบหยดถ้าจะไม่พอนะนี่เหลือครึ่งขวดนะอาจจะเป็นสิบสองหยดไปแต่ก็ได้ความเย็นติดมาเพราะองุ่นองุ่นตัวนี้มันไม่เย็นเลยนะครับแล้วผมลองกันในส่วนของตัวองุ่นยาวตัวนี้แล้วด้วยนะครับมันก็ชัดเขาเรียกว่าตัว cooling ตัวเนี้ยกลบกลิ่นไหมปัญหาของ cooling ส่วนใหญ่คือเมื่อเย็นแล้วกลบกลิ่นตัวนี้กลบกลิ่นเหมือนกันแต่ว่าทั้งหมดมันเต็มเลาะเต็มสิบใช่ไหมหักไปสามสิบนะถูกไหมวะไอ้เหี้ยงงนิ้วแล้วเนี่ยเบลอหมดแล้วเหลือเจ็ดสิบรสชาติของตัวรสที่เราดูดไปเนี่ยเจ็ดสิบคงอยู่อีกสามสิบมันเสกขึ้นมานะครับฉะนั้น cooling ตัวนี้ผมว่าผ่านเหมือนกันใช้ได้แต่ที่แน่ๆคือตัวนี้ผมว่าโอเคมาก องุ่นตัวนี้คือรสอันดับแรกคือมันเป็นรสชาติที่เราไม่เคยดูด ผมผมดูดองุ่นเยอะจริงๆผมใส่ใส่ผลไม้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับฉะนั้นปั๊บอันนี้ผมว่า แบรนด์อะไรก็แล้วแต่ที่พยายามหารสชาติของตัวเองหรือหาจุดลงตัวของตัวเองให้ได้หรือว่าเอกลักษณ์อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆที่ทำน้ำยาไทยนะอันนี้ผมแนะนำในฐานะของ player นะคนที่ใช้นะไม่ได้ทำเองนะ แนะนำว่าต้องหารสชาติที่ลงตัวหารสชาติคำว่าลงตัวหากันอยู่แล้วแต่ต้องหาเอกลักษณ์คุณต้องหาให้เจอว่าเอกลักษณ์ของเราคืออะไรซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมว่าสอบผ่านมากๆก็คือมันเป็นองุ่นที่ผมไม่เคยดูด และขอใช้ของ Devil Grape ทำไมต้อง Devil Grape ด้วยคือไอ้ยี่ห้อไอ้ไอ้ยี่ห้อบ้านบ้าน จะติดบ้านหีตลอดขออภัยเขาปากเป็นคนปากไม่ดีตั้งแต่แรกแล้วก็พูดจาเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย <coughs> ไอ้อะไรเงี้ย <coughs> เสลดเต็มคอโอ้กูชีวิตนะฮะไอ้ตัวเนี้ยผมว่ามันเป็น concept gimmick ของเขาก็คือ จริงๆน้ำยามันชื่อยี่ห้อ Ghost นะใช้เขาบ้านผีก็คือชาว vape ของพวกเราเนี่ยเราเราตั้งชื่อกันเองอ่ะจริงๆคุณต้องดีใจนะเพราะว่า อ่ายี่ห้ออะไรแล้วแต่ที่มีคนตั้งฉายาให้หรือเรียกกันเองเนี่ยแสดงว่าติดตลาดแล้ว นะฮะยี่ห้ออื่นยังไม่ได้นะยี่ห้อเนี่ยมาเป็นยี่ห้อบ้านผีบ้านผีผมว่าแอบไปแถมถุยแอบไปถามน้องเหมือนกันนะไอ้ยี่ห้อนี้มันยังไงวะทำไมต้องบ้านผีมันไม่ใช่ Ghost เหรอไป search คำว่าบ้านผีไม่เจอเขาบอกอ๋อเขาเรียกกันมาติดมาแสดงว่าผ่านนะในระดับขั้นต้นเนี่ยแสดงว่าแบรนด์คนเริ่มติดแล้วนะฮะอันนี้ป้ายเขาบ้านผีก็คือเหมือนกับว่าเอาชื่อผีไทยบ้านผีฝรั่งผีญี่ปุ่นเนี่ยมาตั้งให้มัน concept ตรงกับในส่วนน้ำยาของเราซึ่งอันนี้ผมว่าโอเคซึ่งน้ำยาจริงๆที่ดังของเขาอะอย่างที่ว่านะยี่ห้อเนี้ยมันเน้นสายขนมซึ่งผมไม่ดูดนะฮะไอ้ที่ดังก็จะมีปอบ Evolution กับ Black Window ที่ว่าไปแม่ไม้ดำอะไรอย่างเงี้ยไอ้วานิลาคัสตาร์ดอะไรนั่นแหละนะแต่ว่าตัวนี้ผมว่าโอเคมากถ้าในสายสายองุ่นนะผมว่าผมให้ผ่านและในความเรื่องของความเย็นผมว่า ผมว่าใช้ได้นะครับในแง่ของ nic นะนิโคตินนะตัวนี้หก nic นะนะครับและ concept ของเขาเหมือนกับว่าเขาจะใส่ nic ทำให้น้ำยารสชาติดีขึ้นหรือไม่ก็คือใส่ nic เพื่อให้น้ำยามันรสชาติคือคือใส่ nic เพื่อให้เพิ่มเพิ่มความชัดของตัวกลิ่นไม่ได้ใส่ nic เพราะว่าต้องการเลิกผมว่าอันนี้เป็นไอเดียที่ดีเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนิโคตินบางท่านเยอะเกินไปมันกลบกลิ่นหมดอย่างกินกาแฟอย่างเงี้ยนะถ้าใส่ nic น้อยโอ้โหไม่หอมถ้าใส่ nic เยอะมันจะมันจะชัดไม่รู้เป็นที่อะไรซึ่งซึ่งอันนี้เขามีความเข้าใจจุดนี้ฉะนั้นปั๊บ nic ที่เขาใช้อยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า หรือประมาณหนึ่ง nic ราวๆนี้แหละนะครับอาจจะมีพุ่งขึ้นเป็นเก้า nic บ้างแล้วแต่รสชาติเพื่อรสชาติที่ดีผมว่าอันเนี้ย โอเคนะ โอ้ตายตายตาย นะครับผมว่า ดีอะผมว่าไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่โอเคแน่ๆเลยก็คืออันดับแรกเนี่ยไอ้ไอ้ grape ตัวเนี้ยผ่านนะนะครับผมแนะนำถ้าเกิดคุณเป็นสายเย็นแล้วก็สายสายผลไม้เหมือนกันเนี่ยต้องโดนนะต้องลองไปโดนนะส่วนไอ้ตัวยาติดตัวเนี้ยผมลองผสมในระหว่างที่นั่งทำใจเมื่อกี้แล้วมันหงุดหงิดมากผมก็ลองลองไปใส่ใน honey mango <laughs> หยอดหยอดไปเรื่อยใส่ในส่วนของตัวไอ้ไอ้องุ่นองุ่นคุ้มไอ้ตัวเนี้ยฮะแล้วก็ส่วนในส่วนองุ่นยาวผมว่าผ่านเหมือนกันอ้าวคราวนี้เดี๋ยวมาลองกะรสชาติที่ พูดถึงไอ้ไอ้กลิ่นมันไล่กลิ่นก่อนนะแป๊บนึง เดี๋ยวขออภัยฮะทำสดๆขี้เกียจโมสำลีใหม่แล้วแม่งเมื่อกี้ก็สองรอบแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ตอน test ใหม่มันมันต้องมันต้องโมกลิ่นใหม่อะผมจะใส่ไอ้ตัวไอ้ตัว cooling ไปก่อนสองหยดนะฮะจาก ไอ้ตอมผม แปะแปะเอาไปอย่างนี้ก่อนนะฮะจากนั้นปั๊บผมจะใส่ตัวองุ่นยาวนะฮะ เข้าไปเพิ่มนะฮะทำไมผมต้องใส่ตัว cooling ไปก่อนเพราะว่ารสเย็นมันจะอยู่ข้างในถ้าเกิดใส่ข้างนอกปั๊บรสเย็นกลบหมดนะฮะไม่เหลือหรอกฉะนั้นปั๊บเนี่ยให้มันซึมเข้าไปในระยะหนึ่งก่อนนะแล้วก็ burn อีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะให้กลิ่นมันให้กลิ่นมันกลมมากกว่านี้ไม่งั้นกลิ่นมันแหลม อ่ะกำลังดีนะครับเดี๋ยวลอง test กันดูว่าเป็นอย่างไรนะ อืม ก็ยังก็ยังกลบอยู่นะก็ยังเจ็ดสิบสามสิบอยู่เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวนะ อืม อร่อยว่ะคือ ไอ้เหี้ยควันคุยนะเต็มไปหมด <coughs> ไอตอนโอ้ ขออภัยนะผมจริงๆผมจะรอผมหายหวัดก่อนก็ได้ แต่อย่างว่ามันตั้งมันตั้งตั้งใจทำอ่ะมันมันไม่ควรมีข้ออ้างในการทำอะไรทั้งสิ้น <coughs> มันต้องไอไปอย่างเงี้ยแหละ ผ่านผ่านอย่างมากด้วยจริงๆกูเอาจริงๆนะตอนที่มึงทักมานะ ผมชอบมากเลยคนที่ชอบลองของนะผมกูกะด่าเต็มที่เลย ไอ้เหี้ยด่าไม่ได้อะ พูดจริงๆนะด่าไม่ได้อะอร่อยว่ะของมันดีและที่สำคัญก็คือ มันมีการ create หนึ่งก็คือ create แบรนด์นะ create ในส่วนของตัวรสชาติกิมมิคให้มันดูน่าสนใจนะแล้วก็มีเอกลักษณ์และที่สำคัญคือรสชาติของเขาเป็น เป็นรสชาติเฉพาะอันนี้สำคัญมากเลยรู้สึกผมว่าคนไทยตัวเนี้ยผมว่าชนกับมาเลได้อันนี้ไม่ได้โม้เลยส่วนใหญ่เราชอบน้ำยามาเลกันใช่ไหมแล้วจะมีข้ออ้างว่าเดี๋ยวคอยก็ดำมันไม่เกี่ยวนะมันดูๆไปเหอะน้ำน้ำตาลมันเยอะคอยมันก็จุ่มน้ำซึมปั๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วหาไม่ใช่ข้ออ้างแต่ตัวเนี้ยดีผ่านเลย ใครอยากโดนนะ พวกองุ่นนะหรือว่าพวกเกี่ยวผลไม้ตัวนี้ผ่านนะแต่เดี๋ยวเอาไว้ผมสั่งเพิ่มนะครับอาจจะสั่งเป็นไอไอ Black Widow อะไรไม่ไม่ดำของมึงเนี่ยมาลอง test หน่อยแล้วก็เดี๋ยวไอ้องุ่นตัวนี้อาจจะสั่งแบบไอ้ร้อย มิลลิลิตร ลืมบอกราคาบอกไปแล้วไงถ้าขนาดปกติคือสามสิบมิลลิลิตรเนี่ยก็คือสามร้อยห้าสิบนะครับถ้าร้อยมิลลิลิตรก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ราวๆนี้นะครับคราวนี้ปั๊บเนี่ยที่ต้องชื่นชมอย่างหนึ่งคือการ create กลิ่นใหม่อย่างที่ว่านี่คือองุ่นที่ผมไม่เคยดูนะตัวนี้ผมว่าใช้ได้ เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย นะดูดสถานหมดเลยไงล่ะไอ้ห่าเดี๋ยวนะเปลี่ยนเปลี่ยนการอากาศอยู่แล้วนะครับผมแน่อย่างว่าเมื่อกี้ถ่ายไปนานไงผมก็ผมก็เล่นถ่านซะเต็มที่นะขอเปลี่ยนถ่านสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ระหว่างนี้ก็ใครที่ชอบเย็นๆนะฮะผมว่าตัวเนี้ยได้แล้วไอ้องุ่นเบอร์เอิญของร้านเขาเนี่ยมันมีเย็นแค่ตัวเดียวมั้งอย่างนี้มีแค่แค่ยาติกกับ cooling ฉะนั้นปั๊บในความเย็นผมว่าในในฐานะความเย็นนะผ่านผ่านความเย็นขององุ่นตัวเนี้ยกำลังดีมันไม่ได้สุดแบบ Freezer Tick อย่างเงี้ยไอตัวเหี้ยเนี่ยโอ้โหอันนี้มันสุดมากมันมันเย็นมากถ้าคนที่ไม่เคยดูดเย็นหรือว่าลองของหงายตาตาเตอลอยหมดเลยเหี้ยหน้าหงายหงายไปข้างหลังเลยแต่อันเนี้ยมันมันกำลังอร่อยอ่ะมันก็ประมาณเนี้ย ประมาณไอไอ Space Mango นี่แหละแต่ Space Mango เนี่ยจะเย็นน้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นปั๊บตัวเนี้ยผมว่าใช้ได้แล้วรสชาติองุ่นมันไม่เสียคือมันพอดีถ้าเราเสือกหยดไอเหี้ยนี่เข้าไปในสนิทเลยคือมันมันกลายเป็นความเย็นมัน มัน ไอตัว Top Hit มันแรงอ่ะฉะนั้นปั๊บผมว่าอันเนี้ยกำลังอร่อยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาลอง test อีกทีหนึ่งเนี่ยพูดพูดถึงตัว ไอ Honey Mango มาแล้วผมจะลองเอาไอ้นี่คนละขวดกันนะอันนี้ Honey Mango อีกขวดนึงที่ยังไม่ได้ใส่ตัวในส่วนของตัวยาติลงไปผมจะลองหยด อันนี้ลงไปเนี่ยเอาละ แล้วผมจะหยอดในส่วนของตัวยาติ กบข้างบนเลยแต่จะดูกลิ่นกลิ่นความเย็นมันออกมาก่อนอย่างเงี้ยนะฮะหนึ่งหยดสองหยดหนึ่งหยด ฝั่งละสองหยดนะครับอย่าอย่ามากกว่านั้นนะฮะเพราะว่า cooling ก็คือสารที่เพิ่มความเย็นมาว่าไว้ดูดไม่ใช่หยดไอ้เหี้ยนี่สนุกเลยนะหยดหยดอย่างนั้นตายนะฮะเอาละอ่ะลอง test ดูดิ นะ เย็น เย็นแทงคอเหมือนกันเพราะว่าผมเอา cooling ไว้ข้างบนไงนะครับฉะนั้นปั๊บน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะเล่นเล่นสายเย็นนะแล้วอยากจะแบบหยดสดของผมนะเอา cooling ก่อนลงไปก่อนนะฮะสักฝั่งละหยดหรือฝั่งละสองหยดแล้วก็ตามด้วยรสชาติที่เราอยากจะลองนะกบไปเยอะๆแล้วก็ burn สักหนึ่งรอบนะฮะให้กลิ่นมันกลมมากกว่านี้แล้วลองดูดดูจะอร่อยกว่า นั่นไงอ่ะ ไอตัวนี้เหมือนน้ำแข็ง มันเหมือนน้ำแข็งเวลาเราแดกเบียร์ถ้ากินเบียร์แบบอเมริกาเยอรมันปั๊บแล้วกินจากขวดแล้วแช่รสชาติมันจะชัดแต่คนไทยสไตล์ไทยคือใส่น้ำแข็งทั้งสามก้อนพอแล้วก็ใส่ใจเบียร์ลงไปเพื่อการความเย็นนะอันนี้คือน้ำแข็ง นะครับฉะนั้นปั๊บเนี่ย หยดลงไปใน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 ตัวองุ่นยาวสักประมาณหกหยดแล้วเขย่าแล้วสเต็ปทิ้งไว้อะกำลังดีนะฮะหรือว่าหยดในรสชาติที่ท่านชอบอย่างเงี้ยฮะอย่างอย่างตัว Honey Mango ผมว่าผมเอาสามตัวนี้มาเพราะว่ามันเป็นสามตัวที่ผมว่าหลายๆ สายสายไอ้พวกผลไม้มันมีกันทุกคนเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยน่าน่าสนใจนะฮะ <coughs> โอ้ยเหี้ย ขออภัยนะรำคาญแน่เลยขออภัยจริงๆนะครับไม่สบายจริงๆนะฮะ เดี๋ยวลองอีกที เย็นมากเลยอ่ะนะฮะ หอมอร่อยว่ะนะ ซื้อเลยนะผ่านเว้ยไอ้เหี้ยละมึงทำได้ดีด้วยอันนี้ชมอันนี้ชมเลยนะ พัฒนาต่อไปนะแต่ยังไงทำทันทีนะครับยังไงถ้าตามใจกูต้องทำมะม่วงบ้างสิ <laughs> ผมชอบดูดมะม่วงนะผมผมตอนเนี้ยผมชอบมะม่วงแค่ไอตัว Space Mango ตัวเนี้ย กับไอตัว Honey Mango เนี่ยแหละแล้วก็ใช่ผมผสมกับ Cooling ผมซื้อของยี่ห้ออื่นมานะฮะแต่ว่าพอไปโดนตัวนี้ปั๊บมันก็มันก็ใช้ได้ใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยวก็อาจจะจับคู่กันอย่างเงี้ยนะครับยังไงก็ลองทำตัวมะม่วงรสชาติของตัวเองดูผมอยากลองผมรสผมลองมะม่วงมาหมดแล้วกล้าพูดนะฮะในพิภพจบแดนเนี่ยลองหมดแล้วนะผมอยากจะลองมะม่วงที่ ที่มันไม่เหมือนใครในตลาดดูบ้างนะยังไงทางทางตัวแบรนด์ในส่วนของบ้านผีเนี่ยผมว่าคุณคิดอย่างเงี้ยคุณน่าจะทำได้นะหัวเชื้ออาจจะหายากหน่อยนะแต่ว่าเราคิดถ้าเรา create ดูผมไม่น่ามีปัญหาอะไร แม่ เหี้ยสะใจชิบหายเลยเฮ้ยโอเคว่ะเอาจริงนะมึง เอาใจช่วยนะเนี่ยเอาใจช่วยเนี่ย เนี่ยอยากจะด่ามากด่าไม่ได้อะมึงทำดีอ่ะไอ้เหี้ยก็ต้องชมไปอ่ะนะในแง่ของความเย็นเนี่ยไอ้เนี่ยผ่านอันนี้ก็ผ่านนะฮะเดี๋ยวลองเดี๋ยวสั่งเพิ่มเป็นสายขนมดูแล้วผมจะลองลอง test ด้วยผมจะให้คอมเมนต์อีกทีหนึ่งว่าผมเป็นคนที่ไม่ดูดขนมเลยถ้าเกิดขนมคุณผ่านนะโอ้โหแปลว่ามึงมึงมึงเทพมากแต่คงไม่ใช่หรอกเพราะว่ากูไม่ชอบกินขนมนะฮะแต่ว่ายังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันบอกรสชาติหน่อยความหวานไหนเฮียบอกรสชาติก็ต้องเอาอีกแล้ว สัตว์เดี๋ยวก่อนเบอร์สำลีเดี๋ยว ดูทีเบิร์นที อย่าหาว่ามากง่ายนะฮะทำไมไม่เปลี่ยนสำลีขี้เกียจแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะฮะ <coughs> เอาละอ่ะลอง test ดูอีกทีนะ การรีวิวที่เปลืองเปลืองน้ำยาชีพหายนะนะ แต่อย่างเงี้ยแหละชัดนะชัวร์สุดละ มับ ลอง มันเป็นองุ่น มันเป็นองุ่นม่วงอ่ะมันไม่ใช่องุ่นเขียวอ่ะ มันเป็นองุ่นที่มีกลิ่น คล้ายๆกลิ่นแอลกอฮอล์เบาๆอ่ะมันไม่มันไม่ใช่องุ่นไทยองุ่นม่วงองุ่นม่วงอ่ะเคยกินองุ่นม่วงไหมไอ้เหี้ยเออไอไอมันเป็นองุ่นนั้นอ่ะ อร่อยฉะนั้นปั๊บองุ่นตัวเนี้ยกับองุ่นตัวเนี้ยจะเป็นองุ่นที่อุ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยส้นตีน มันเป็นองุ่นองุ่นเขียวหรือองุ่นองุ่นหวานจะเน้นหวานตัวเนี้ยจะมีองุ่นที่มีรสชาติติดติดเม็ดติดขมมาเวลาเคี้ยวองุ่นมาเวลาขี้เกียจคายเม็ดแล้วก็กรบกรบแดกเม็ดแม่งทั้งอย่างนั้นเลยใช่ไหม <coughs> นั่นแหละ ไปองุ่นอย่างนั้นนะใครที่อยากได้รสชาติใหม่ลอง ความเย็นใส่ประมาณขออยากจะให้มันเป็นออกเหมือนมันแฟนต้าน้ำน้ำม่วงอ่ะหน่อยๆนึงอ่ะผมว่าใช้ได้ ผ่านครับนะซื้อได้ไม่ผิดหวังนะบ้านผีใช่ไหม เอาเอาไปสิบกะโหลกผ่านครับแล้วอร่อยด้วยผมเป็นลูกค้าประจำมึงแน่ไอ้เหี้ยรอรอออเดอร์จากกูได้เลยนะครับโอเคมากครับนะฮะมันไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็น้ำยามาเลยอย่างเดียวนะน้ำยามาเลยผมเต็มโกดังเลยเพียบเลยเนี่ยยังไม่ได้ดูอีกเพียบเลยนะนะน้ำยาไทยผมก็ลองมาเยอะจริงๆมันมีหลายท่านที่ส่งน้ำยามาให้ผมรีวิว นะครับซึ่งผมก็จะบอกตลอดเลยว่าถ้าดีก็ชมนะครับถ้าไม่ดีก็ก็ด่าด่าด่าถึงแม่เลยนะฮะ <laughs> อย่างเงี้ยผมผมก็มันสไตล์เราอะนะฮะแล้วก็มีมีหลายขั้นที่ผมผมลองแล้วแล้วผมผมก็ต้องเข้าไปถามมาก่อนว่าว่าไม่ผ่านนะและมึงโดนแน่ๆรับได้ไหมส่วนใหญ่รับไม่ได้ <laughs> ก็เลยก็เลยไม่ได้ลงลงใน YouTube นะฮะเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเปล่าๆนะฮะแต่ว่าอะไรที่ออกที่ผมรีวิวออกมาแล้วเป็นของคนไทยแล้วมันมันที่คุณเห็นอยู่เนี่ยผ่านผ่านทุกตัวแหละดีใจไว้เถอะฉะนั้นแบบตัวเนี้ยโอเคมากนะฉะนั้นในส่วนของน้ำยาบ้านอะไรนะ <laughs> จะไปบ้านผีอะไรไอ้เหี้ยบ้านผีนะครับผมตัวนี้ผ่านครับตัวนี้นะฮะเยี่ยมนะผมว่าเป็นกำลังใจให้นะอย่าลืมมะม่วงนะเว้ยกระซิบเบาๆมะม่วงมะม่วงนะลองดูแล้วผมจะลองมา test ดูอีกทีหนึ่งขอบคุณทั้งมากที่ติดตามนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดนะเพราะไอ้ที่ละเอียดมันถ่ายไปแล้วมันขี้เกียจพูดซ้ำแล้วอ่ะอันนี้เป็นอีก feeling นึงแล้วคือผมจะพูดในเรื่องของรสชาติเป็นหลักเลยซึ่งซึ่งตัวนี้โอเคมากๆนะครับ คลิปหน้าจะมารีวิวส้นตีนอะไรอีกหรือว่าน้ำยาตัวไหนจะมาเสี่ยงให้กูรีวิวหรือเปล่า <coughs> ติดตามได้ครับผมขอบคุณท่านมากที่ไว้วางใจเรานะครับในส่วนของ test รสชาตินะครับผมตอนนี้มีสองยี่ห้อและหนึ่งน้ำยาไทยที่ผ่านก็จะมีไอหมาหายหมาป่าหายแล้วก็บ้านผีตัวนี้แหละที่ผมว่าโอเคแต่บ้านผีเนี่ยไอหมาป่าหายส่งมาสี่ขวดผ่านแค่สองขวดก็คือในส่วนของตัว root beer กับซากุระเอ้ยไม่ใช่ไอไอตัวอ่าวไทยนะฮะแต่อันเนี้ยส่งมาสองขวดผ่านสองขวดเลยผมว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับขอบคุณท่านมากที่ติดตามครับผมเดี๋ยวยังไงเราดูในคลิปหน้าเป็นตัวไหนต่อนะครับผมตัวนี้ซื้อได้ครับสิบกะโหลกผ่านนะไม่อร่อยมาถีบหน้ากูเลยถ้ามึงสายองุ่นถ้ามึงสายผลไม้และสายเย็นนะชอบแน่นอนชัวร์นะครับขอบคุณท่านมากครับผมสวัสดีครับนะก่อนจากนะสปูดสปูดแล้วกันเนี่ยดูดน้ำมัน